มาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมกันครับ การแข่งขันเริ่มแล้วครับ หาช่องจ่ายแล้วครับ โอกาสหนึ่งๆเลยครับ ประตูสำคัญมาแล้วครับ เป็นประตูที่เตือนว่านี่ไม่ใช่เกมที่ง่าย แม้จะนำอยู่ครับ จะโดนสวนกลับนะครับทีนี้ ยังเก็บบอลไว้ได้ดีครับ จังหวะนี้ได้ยิงจากในกรอบ เข้าไปแล้วครับ ผ่านไป 10 นาทีเศษทั้งสองทีมทำได้ค่อนข้างดีครับ มีสะดุดไปเหมือนกัน แต่ยังคงเป็นฝ่ายนำอยู่ครับ มองหาทางเลือกแล้วครับ ไปกับบอลได้ดีมากครับ ตำแหน่งเหมาะแล้ว เอาละครับจะจบแบบนี้ เข้าไปแล้วครับ เคลียร์ลูก เข้ามาตัดบอลได้สวยมากครับ footwork ไม่ธรรมดาจริงๆ พวกเขาเล่นได้อย่างดุดัน แล้วก็ออกนำตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ เรียบร้อยเหมาคนเดียว2ประตู ช่วยให้ทีมมีกำลังใจขึ้นอีกเยอะเลยครับ แม้สถานการณ์จะยังเป็นต่อ แต่ลูกนี้ก็ถือเป็นการเตือนสติครับ หาช่องจ่ายแล้วครับ ยังเก็บบอลไว้ได้ดีครับ โอ้เซฟได้สวยครับ ถ้าไม่เคลียร์เดือดร้อนแน่นอนครับ เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม ไปกับบอลได้ดีมากครับ ตำแหน่งเหมาะแล้ว จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ ซัดเต็มข้อ เรียบร้อย ถึงจะเสียประตูนี้แต่สถานการณ์ก็ยังคงเป็นต่อครับ มองหาทางเลือกแล้วครับ พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว มีการเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ ฟุตเวิร์กไม่ธรรมดาจริงๆ เขาจะต้องพอใจกับผลงานในครึ่งแรกอย่างแน่นอน เริ่มครึ่งหลังแล้วครับ มีช่องได้จบแล้วครับ โอ้เซฟได้ยังไงครับเนี่ย โอ้เกือบแล้วครับ เปิดเข้ากรอบเขตโทษ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ ช็อตนี้เซฟได้อย่างเหนือชั้นจริงๆครับ ฟุตเวิร์กไม่ธรรมดาจริงๆ โอกาสหนึ่งๆเลยครับ เรียบร้อย เป็นประตูครับ ผ่าน1 ชั่วโมงของเกมไปแล้ว นักเตะเริ่มออกอาการล้าแล้วครับ มีสะดุดไปเหมือนกัน แต่ยังคงเป็นฝ่ายนำอยู่ครับ บล็อกได้เยี่ยมครับ พวกเขาขึ้นนำแล้ว ชนะหรือเปล่าก็อยู่ที่เกมรับแล้วครับ ฟุตเวิร์กไม่ธรรมดาจริงๆ